สวัสดีค่ะ สำเนียงบ้านสวนค่ะ วันนี้มาตัดหญ้าได้นิดนึงค่ะ ตรงเนี้ย <laughs> ตัดลำบากมากเลยค่ะ เพราะว่าพ่อเขาเปลี่ยนใบมาให้เป็นใบจักค่ะ ก็เลยตัดลำบากว่าจะเอาไปเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวค่อยมาตัดใหม่เนี่ยตัดได้แค่นี้ค่ะนิดเดียว ตรงขอบสระนั้นก็ นะตรงขอบสระนั้นก็ได้นิดเดียวค่ะ มันเหมือนแบบไม่โล่งยังไงไม่รู้แต่ถ้าใบจักมันจะสะอาดอย่างนี้ไงคะ เราตัดแล้วมันจะโล่งมันละเอียดไปเลย แต่ถ้าเราใช้ใบจักตัวเนี้ยมันกองอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกอง ไอ้นี่ไว้หญ้าไว้ ก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยมาตัดใหม่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไปเอาฟางคลุม มะพร้าวสัก2-3ต้น เพราะว่าวันก่อนคลุมไปบ้างแล้วอะค่ะ ยังเหลืออีกหน่อยนึงยังไม่ได้คลุม ทางเข้าก็ มีต้นสัก ตรงนี้จะลงต้นสักหมดเลยค่ะ ต้นสักเขาทนมากเลยค่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เขาได้ฝนก็งาม เนี่ยเดี๋ยวจะเอาฟางตรงนี้ค่ะ ไปใส่ ตรงต้นมะพร้าวที่เหลือ ที่เรายังไม่ได้ใส่ มาตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้านิดนึง ตัดไม่มันเลยค่ะ พ่อเขาเปลี่ยนใบตัวนี้ให้อ่ะ ตัวนี้มันตัดแล้วมันเหมือนแบบว่า หญ้าจะกองแบบเนี้ย หญ้าจะกองเนี้ยเหมือนตัดให้วัวให้ควายไว้ให้วัวให้ควายกินเงี้ย แต่ถ้าตัดใบพัดไอตัวใบพัดใหญ่อะ ใบพัด มันจะเตียนกว่านี้อะค่ะเนี่ยมันจะเตียนอย่างนี้เลย อันนี้มันก็เตียนเหมือนกันแต่ว่ามันตัดลำบากกว่าไอตัวใบพัดยาวอะ ไอตัวใบพัดจักเงี้ยมันตัดแบบกองค่ะ เอาหญ้าแล้วก็กองไว้กองไว้อย่างเงี้ย ตัดหญ้ากองตัดหญ้ากองเนี่ยเดี๋ยวดิเนี่ยมันจะกองเป็นอย่างนี้เลย <laughs> ไม่สนุกอ่ะเหมือนมันช้า มันไม่เหมือนใบนู้นเดี๋ยวต้องให้ตาเขาเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วค่อยมาตัดใหม่ไม่เป็นไร ได้นิดเดียว <laughs> พอตรงนี้วันนี้บอกโอ้โหเมื่อยกว่าจะเสร็จ ใบพัดนี่มันจะช้ากว่าใบตัวใบพัด ใบพัดสองใบ ใบจักจะช้าเหมือนตัดแล้วก็กอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่ ตัดได้นิดนึง มันเตียนเหมือนกัน มันสะอาดเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันจะช้า มันไม่เหมือนตัวใบใหญ่ ใบใหญ่จะเร็ว ไม่เป็นไรค่ะ ได้แค่นี้ก็พอละ ทีละนิดทีละหน่อย ไม่เป็นไร ไม่ได้เดินมาวันหนึ่ง ไม่ได้เดินมาถึงตรงนี้ค่ะ ฝนตก เห็ดออกเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดโคนมะม่วง นี่ค่ะ เต็มเลย นี่ค่ะ เต็มเลย เดี๋ยวไปหาถุงมาใส่ก่อน <laughs> บางอันขึ้นจนแก่เลยค่ะ แก่แล้ว แข็งโป๊ก ต้องเก็บใหม่ๆอะค่ะ ถ้าเก็บช้าก็จะแข็งค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลย เขาจะขึ้นตรงต้นมะม่วงเนี่ยค่ะ ที่เราตัดไปแล้ว วันนี้มาตัดหญ้าได้นิดนึง แล้วก็จะมาดึงท่อนี้ออก เพราะเดี๋ยวพอเวลาตัดหญ้าแล้วจะตัดลำบากอะค่ะ เดี๋ยวต้องตัด เดี๋ยวต้องดึงออกก่อน เก็บดึงออกก่อน ทุกทีจะเห็นไก่แบบเคลียร์หมด นึกว่าไม่มี ไม่ได้เดินมาดู ตรงนี้รกมากเลย เนี่ยจะตัดหญ้าตรงนี้แหละ แต่พอดีใบตัดมันตัดลำบาก เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยน เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวลากท่อก่อน ดึงท่อออกก่อน พอดีน้องที่เขาเคยตัดแล้วเขาไม่อยู่ <laughs> เลยต้องเล่นเองก็กลัวโดนท่อเลย เดี๋ยวเก็บท่อก่อนค่ะ น้ำก็ยังใสแบ๋วอยู่เลย คลุมฟาง คลุมฟางต้นมะพร้าวที่ปลูกใหม่อะค่ะ กล้วยที่ตัดไปเขาก็โอเคค่ะ โผล่มาแล้ว นี่ค่ะ คลุมฟางให้เขาหมดแล้วค่ะ มะพร้าว นี่ค่ะ กล้วยที่ตัดก็โอเคค่ะ โผล่มาแล้ว มะพร้าวน่าจะไม่มีปัญหาอะไรมาก เดินดูทุกวันค่ะ เพราะว่า กลัวแมลงกินใบเขา <laughs> ปลูกกลางฟักทองเลย ไม่เป็นไรให้เขาอยู่ได้ กล้วยที่ตัดไปก็ ตอเขาใหญ่ขึ้นค่ะเนี่ย นี่ค่ะ เอาถั่วมาปลูกก็กลายเป็นถั่วนั่ง ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะคะ แต่เป็นถั่วอีกอย่างหนึ่งที่เม็ดลายๆเม็ดขาวๆอะค่ะ เนี่ย ก็เขาจะไม่ค่อยขึ้นราวสักเท่าไหร่เขาจะคลานตามพื้นนะ ยายบอกมันไม่ขึ้น <laughs> ยายบอกมันไม่ขึ้นราว แต่ก็พยายามบังคับให้เขาขึ้นราวค่ะเนี่ย โอเคค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยพอตัดเขาแล้วเขาก็จะสวยค่ะ ไม่น่ามีปัญหา มะพร้าวเอามาปลูกก็ นี่ค่ะหนอนชอบมากินใบอย่างเงี้ย เราก็พยายามดูแล้วนะ ไม่เป็นไร ก็เดินดูทุกวันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ เห็นเราก็เด็ดออก เพราะเราไม่อยากใช้ยา ไม่เป็นไร ก็ดูเข้าไปเรื่อยๆ เนี่ย เขาจะอยู่อย่างนี้เลย เนี่ย เก่งจังเลยอะ เก่งมากๆ น้ำ คงไม่ไหลมา เพราะว่าปิดฝั่งนี้ไว้ด้วย นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ตรงนี้ตัดหมดเลยค่ะ ให้เขาโผล่มาใหม่หมดเลย กล้วยน้ำเอ้ยกล้วยหอม มะพร้าวแถบนี้ก็ลงทั้งแถบเลยค่ะ รอบนอกรอบในลงครบหมดแล้วค่ะ น่าจะขาดอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะ รอบนอก เราเอาต้นเล็กมาปลูกอะค่ะ เพราะว่า เราเพาะเอง เพาะจากต้นของเราเอง พันธุ์จากต้นเราเอง เราก็เลยเพาะ นี่ปลูกก่อนเขาก็โอเคอยู่ค่ะ เขาโตแถบนี้เขาน่าจะต่อรากแล้วล่ะ แต่แถบในเขาโอเคแล้วค่ะ เขาอยู่ตัวแล้ว ท่านี้ก็เหลือแต่บำรุงเขาละ เผลอไม่ได้ค่ะ เผลอแล้วจะ แมลงจะกิน ไม่ใช่แมลงค่ะหนอนเนี่ย หนอนจะกินใบ มะนาวที่เอามาลงไว้ก็โอเคอยู่ค่ะ เราก็ไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรกับเขานะ เพราะว่า เราปลูกแบบธรรมชาติอ่ะ เขาก็น่าจะรอดน่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยดูกันไป มะพร้าวโดยรวมแล้วโอเคค่ะ กล้วยก็เมื่อกี้ได้ตรงนี้อีกต้นหนึ่งเป็น12ต้นละ นี่ค่ะมะพร้าวก็ทั้งแถบเลยค่ะ เขาจะต้นเล็กนิดนึงไม่เป็นไรเขาเดี๋ยวให้เขาโตเอา ช่วงนี้จะต้องลง แตกยอดแล้วน่าจะโอเคอยู่ ต้องมีอะไรลงก็ต้องรีบลงอะค่ะ เพราะว่าหน้าฝน ถ้าหน้าแล้งลงแล้วเหนื่อยมาก เหนื่อยรดน้ำ เนี่ยแถบนี้ก็จะเริ่มลงกล้วย ลงมะพร้าว ลงมะนาวค่ะ แถบนี้ ทั้งแถบ ได้อะไรมาก็รีบลงเลยค่ะ ขนาดเราเดินดูทุกวันนะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สำเนียงบ้านสวน เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยเห็นไหมพอตัดแล้วต้นเขาจะสวยมากเลย เนี่ยค่ะ กล้วยหอม น้องกบก็โอเคอยู่ค่ะ น้องๆบอกว่าขายได้หรือยัง ยังไม่อยากขายอะยังอยากไว้ดูอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ย ตัวใหญ่ละ เดี๋ยวจะต้องคัดไว้ทำพันธุ์บ้างค่ะ เดี๋ยวดูก่อน คัดเอาตัวใหญ่ไว้ทำพันธุ์ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ เป็นกำลังใจแล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม กดชมให้ คอมเมนต์มาก็ได้นะคะ เพราะว่า คอมเมนต์แนะนำมาได้ค่ะ เพราะเรายังใหม่อยู่ <laughs> ทำไปเรื่อยๆค่ะ อันไหนเราปลูกได้เราก็ปลูก อันไหนเราลงได้เราก็ลงค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ